ครับ เรามาดู พัดลม 12 โวลต์นะครับ นี่ ว่าสามารถใช้ได้จริงเปล่าครับ ดูนะครับ นี่ครับ พัดลมหมุนนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับตามท่อ แล้วก็ลอดไปตรงนี้ครับ แล้วก็ นี่ ตอนนี้ชาร์จอยู่นะครับ นี่ ก็แบบง่ายๆนะครับ มี charger แล้วก็มีแผง แผงก็จะลงมานี่ เข้า charger อันนี้ชาร์จ ลงแบตนะครับ นี่แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟต นี่ครับ 25 แอมป์นะครับ ชุดนี้ 25 แอมป์นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ส่วนพัดลมตัวเมื่อกี้นี้ก็นี่ครับ สาย เข้าไปในตัวบ้านนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนครับได้ ส่วน สายไฟเส้นนี้ นี่ครับเส้นนี้ ก็จะขึ้นไปตามนี้ ก็เป็น หลอดแสงสว่างนะครับ หลอดไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหลอดไฟอยู่ตรงนี้ หลังจากพระอาทิตย์ตกนะครับ เขาก็จะเปิด อัตโนมัตินะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นระบบแบบง่ายๆนะครับ ชุดนอนนาครับ นี่ อันนี้นะครับก็คือเวลาตอนเย็นนะครับ คือถ้าเขาไม่ชาร์จ เขาก็จะปล่อยกระแส ไฟไปหลอดไฟก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ปิดเองเปิดเองครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งไว้ว่าเราจะให้เปิดกี่ชั่วโมง อันนี้เราตั้งไว้ที่9ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ แผงไม่ชาร์จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ที่ 13.5 โวลต์ครับแบต ตอนนี้ นี่ครับ ท่านใดสนใจสอบถาม เข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ